สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนี้เป็นการบันทึกรายการค้าวันที่ สิบสี่ มกราคม ห้าเก้า นะคะ ส่งสินค้าให้สำนักแผนงานกรมทางหลวง ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า sale order ส่งของครบตามจำนวน ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม จากนั้นไปที่โปรแกรม SmartBid ค่ะ เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า จากนั้นไปที่ Workflow ค่ะ ไปที่ Invoice สินค้านะคะ เราจะเลือกขายเชื่อ ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ โปรแกรมจะปรากฏประเภทเอกสารให้เราเลือกเล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้า แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ค่ะ เราจะเพิ่มประเภทเอกสาร เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรม Running เอง เปลี่ยนวันที่เอกสาร เป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม ห้าเก้า ค่ะ รหัสลูกค้าให้กดจุดแล้ว Enter ค่ะ เราจะให้เลือกลูกค้าที่ต้องการนะคะ จากนั้นให้เราไปที่รายการสินค้าค่ะ เปลี่ยนตรง เอฟ พี คอลัมน์ข้างล่างให้เป็น P ค่ะ ไปที่รหัสคอลัมน์ข้างล่างให้กดจุดแล้ว Enter ค่ะ ให้เราเลือกรายการสินค้าที่ต้องการนะคะ ใส่จำนวนหนึ่งชุดค่ะ Enter แล้วกดโอเคค่ะ รายการที่สองเปลี่ยน P ค่ะ ไปตรงรหัสคอลัมน์ข้างล่างให้กดจุด แล้ว Enter ค่ะ เลือกเครื่องบันทึกเสียงค่ะ ใส่จำนวนสองเครื่องค่ะ N กด Enter แล้วโอเคค่ะ จากนั้นเราจะได้รายการสินค้าสองรายการนะคะ คือ โต๊ะทำงานและก็เครื่องบันทึกเสียงค่ะ เสร็จแล้วให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราจะเห็นโปรแกรมลงบัญชีอัตโนมัติปรากฏขึ้น เดบิตลูกหนี้การค้า สามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เครดิตขายเชื่อ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ภาษีขาย สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์หรือไม่ให้เรากด No ค่ะ Escape ออกค่ะ เราจะได้ประเภทเอกสารที่เราเพิ่มไปนะคะ เป็น เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ เลขที่ภายใน ศูนย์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 สาม เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม วันที่ สิบสี่ มกราคม ห้าเก้า ชื่อลูกค้า สำนักแผนงานกรมทางหลวง มูลค่า สามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท จากนั้นให้เรากด Escape ออกค่ะ ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกรายการค้าวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ ส่งสินค้าให้สำนักแผนงานกรมทางหลวง ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า sale order ค่ะ